บายดีทุกคนบา่าว่าสิอยู่ในประเทศหรืออยู่ต่างประเทศยมามเช้าๆตอนนี้เบลกีก็ับมายามกั๊บหนูพี่น้องมาตามมาชมกันเลยพี่น้องตอนเช้าๆนั่นนี่อากาศกันหนาวเบากีก็ได้ส่วอมตามมาหลับชมได้พี่น้องเด้ว่าเบากีสีมันบอมมาหนิใส่ไว้หมูวาน บัตรดางบ้านับโอ้ยก็ไม่แต่คุยหนูไม่แต่คุยนูอะไครับบัตรดางไปเบิงดังนะไปเบิดดังบัตรดว่ะเบิ้งห้อยขวัดใหม่ๆเลยอ้าวเป็นยายวงอะดงแรกก็บอกวานับพี่น้อง อย่งไข่ไก่ป้าบ่าไ่ไข่เกาวะไข่คอ่เมนปลื้ปื้หอยเรือบางน,นี่กรเบฤฤือถเป็นอะไรกระเื้บ่ถืว่ะเก็บเก็บรองดังเบืองถมาเบิ่งดังคือว่าคุย đây là này đằng này bơm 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 lên nụ nồi bơm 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 đó nụ cong rồi mán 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 phi nóc này rồi nè này rồi nè nè ôi hay lọt băng luôn mán mán phi nóc để lọt đây phi Man man đơn thêm là tôi nhảy tử đấy Nhờ, nhờ cô thăm ngàn lào phía nó à, tham mát tham à mát thương con mát hô con mát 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 มาพี่น้องมาลุนกันเลืออีกสองดังที่ใส่ไหวอยู่แน่นี่ว่านนี้เมื่อก่อนอวางได้ละบักกีก็ลงมองละเด็ดเดๆเดอยู่ทางเลืออีกสองดังเบิ่งวานเหียอี่ทำงานบ่มือน โอ้บ oh, ่ถือจำพี่น้องเอ้ยน่ะยังคือเก่าอยู่บ่ถืออยามกลับแล้วกะสีมาหาหน้าใหม่ต่อได้มีว่ะหาหน้าใหม่เมืองแจ้งคนสบายดีแฟนะ สบายดีเด้อมาเด้เมอมาเด้อรอดมากับน้องมาคือเกอลรอดเข้าไปยังกันนะไปดินป่าดอกไม้ไปน่ะเอามาหน่อยมานะมันนีเพิ่นกัะยินอยู่เถียงผู้เดียวหยันคนอุ้มเอาไปไปฮักดอกไ,ไม้นไม้ออือ

อันนี้ว่าคนเดินโดดไม่รู้ล้มตอนแข็งแข็งโอ้เสียงกาโอ้ก่อต้นอาฟุตเก,ก่าเคยเอากอา่ออาสามสี่กออครับเพราแก้ กว,าวาอาเลยยามเลยเบนาหน่อนไม้ละเบนยามเลย้าเก็บหาแหงไปบบไงเป็นบอมีอยู่บ่มมีอด<ะ>ขอไปนงนะ แม่เขาไปยังอาหารรอดจะเก่าก็นี่แลเห็นข่อยบางไงบางไงไปไกลน,น,น่ะแม่สอกหาดมเดียวมา้ามานัน่ยนี่พี่น้องไอ้ม้าน,นูหม้านงูเป็น,น กูเจ้าพามานี่หาสอกห้าหมุนห้าดมห้าควัดเบิ่งอยู่ใช้เมนู่นกับควัดแล้วก็เฮาเลยก<ม>ูเจ้าก็ไปคุดซอยเ<ม>อ้าคุดอยู่ทางเจ้า่แมนบ่เจบาป้าไปข้างนอนป่จ้ป้าไปข้างนอนปะคู่คือสี่แหนก่อน mất rồi mà <laughs> <laughs> à, đấy bóng mặt bóng mặt bóng rồi, bóng mặt rồi mặt lót mặt bóng này, bóng mặt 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 mắc bay bay sáng đẹp công lăng ồ ừ đã, đã, đã. Đã, đã, đã. sáng đẹp công lăng ồ ừ. chẳng nói cả un đọc mình chẳng ăn thôi สามสี่อันมือแรงกสีมาใส่ไม่มือแรงสิชวนโม,มู่ามือแรงสิเขาดอนนี่เขาปานี่มือแรงเลาะไปทางปูนตะเว่นกำลังสิึ้น บางมันไกลพอนี่บอเห็นนี่ไม่ใช่ขู่เจ้าฮะอ้ามันจับด้วยสิสิฝากซองเพิ่นเนี่ยบา้าน ิปนี้ก็ผากไว้ซีำเ้อครับเด้อทุกคนขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บากกี้นะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจบากกี้ต่อในทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ